ดูดวง random นะคะ ตอนนี้เขาอยากบอกกับคุณว่า กดทับปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนก่อน เขาบอกว่าตอนนี้ใช่ เขากำลังคิดบางสิ่งบางอย่างอยู่ เธอ เธอต้องการอะไร ฉันเจ็บปวดมากนะ ในเวลาเนี้ย ที่เราไม่ได้คุยกัน ที่เราดูเหมือนกับจะไม่ไปต่อแล้วอะ เธอทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัวมากเลยนะ แต่ฉันคิดว่ามันยังไม่จบหรอก ฉันมั่นใจว่าชีวิตของฉันอะเริ่มต้นได้เมื่อพบเธอ และตอนนี้อะฉันคิดว่าฉันควรจะต้องกลับมาฮิวตัวเองก่อน เพราะที่ผ่านมาฉันเจอมรสุมในชีวิตเยอะมากมาย มันเป็นไปได้ไหม ที่ฉันอยากจะขอให้ฉันมีเธออีกครั้งหนึ่งอะ เธอจะไม่ทิ้งฉันไปใช่ไหม ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนเห็นแก่ตัวเมื่อในอดีตก็เถอะ แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วนะ หวังใจว่าเธอจะไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นล่ะ ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วนะ ฉันพร้อม และฉันก็หวังว่าเธอยังคงรอคอยฉันอยู่ตรงนั้น ฉันจากไป ถ้าเธอต้องการให้ฉันไป เธอสามารถบอกฉันได้ตรงๆนะ ถ้าเธอมีความรู้สึกว่า ฉันเป็นอะไรที่เธอไม่ต้องการแล้ว แต่อยากให้เธอลองเปิดใจอีกสักครั้งหนึ่ง ฉันกลัว กลัวเกินกว่าที่จะพูดไปว่า ฉันอยากจะกลับมาหาเธออีกครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมาฉันอาจจะทำให้เธอเสียใจ แต่อยากให้เธอเชื่อใจได้ว่า มันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีกแล้วอะ เธอ เธอคือคนสำคัญของฉันนะ ไม่ว่าเธอจะตำหนิฉันว่าฉัน ฉันจะยอมรับ แต่ขออย่างเดียวคือเธออย่าตัด ตัดฉันออกจากชีวิตจะได้ไหม ไม่ว่าใครจะให้คำแนะนำเธอ เธออย่า อย่าเชื่อเขาได้ไหม ขอให้เธอได้มั่นใจว่า ฉันจะสามารถแก้ไขตัวเอง เพื่อเธอมารักกับเธออีกครั้งหนึ่งอะ